อืม
ปรากฏว่าโลกคู่ขนานแถลงข่าวแล้วฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับโดรนนะครับที่กัมพูชา
อืม
พลโทหญิงมาลีโสเจียตานะครับโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเจ๊มาลีว่าไงในเรื่องโดรนเจ๊มาลีบอกว่าที่ไทยบอกว่าโดรนที่มันบินขึ้นเนี่ยตอนนี้ให้ว่อนเนี่ยที่ตรวจพบบริเวณชายแดนเนี่ยเป็นการบิดเบือนนะไทยเนี่ยบิดเบือนอีกแล้วบิดเบือนเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
เพื่อนำเสนอภาพกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้รุกรานกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นผู้ริเริ่มการโจมตีใช้อาวุธหนักโจมตีพลเรือนและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกทั้งเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยประเทศไทยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอปลอมเป็นเป็นวิดีโอปลอมแปลงพร้อมกับเนื้อหาที่ทำให้เข้าใจผิดกล่าวหาว่าโดรนที่ปรากฏเป็นภาพของกัมพูชาแล้วก็บินเข้ามาในดินแดนไทย การกระทำเช่นนี้ไม่ได้ช่วยปรับปรุงสถานการณ์แต่กลับทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นโดยไม่จำเป็นทั้งนี้กัมพูชากำลังเรียกร้องให้ไทยยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันที นอกจากนี้เนี่ยกัมพูชาก็ยังเรียกร้องให้ไทยงดเว้นการบินโดรนเข้าไปในน่านฟ้าของกัมพูชาโดยเตือนว่า ราชอาณาจักรกัมพูชาจะดำเนินการตามมาตรการที่เหมาะสมเพื่อตอบโต้การละเมิดอธิปไตยใดๆโลกคู่ขนานเขาก็บอกว่าโดรนที่บินเนี่ยที่เราถ่ายรูปได้เนี่ยเป็นของไทย
อืม
แล้วก็บอกด้วยนะไทยอย่าบินมาทางฝั่งกัมพูชานะเห็นไหมฮะนี่
คือโดรนเนี่ยที่เอ่อที่ชาวบ้านหรือว่าใครที่พบเนี่ยฮะในในตรงในไทยเนี่ยมันก็ยังต้องพิสูจน์ถูกไหมแต่คือว่าคุณมาลีเนี่ยนะคะ
อืม อืม
มาลีมาแล้วเนี่ย
มาแล้วอ่า
จะมาบอกว่าเราบิดเบือนหรืออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ต้องถามตัวเองกลับไปด้วยนะ
อืม ตัวเองนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าขี้ริ้วนี่คือบิดจนแห้งไม่รู้จะแห้งไม่ต้องตากแดดแล้วอะถ้าเป็นผ้าเนี่ยคือบิดจนแห้งไปหมดแล้วฮะเนี่ย
อืม
เนี่ยแต่ก็ไม่แปลกนะที่เจ๊มาลีเขาจะออกมาแถลงข่าวในทำนองนี้นะครับก็คุณผู้ชมก็อาจจะเป็นเหมือนกันผมก็แอบนึกไว้ในใจแล้วว่าเดี๋ยวกัมพูชามันมาแถลงเนี่ยมันบอกว่าโดรนเนี่ยเป็นของฝั่งไทยแน่ๆอืมแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม แล้วแถลงแต่เช้านะ
อืม
เออ
เนี่ย
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทีนี้นอกจากเรื่องโดรนนะคะคือถ้าในถ้าไปดูในประเด็นเนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
เออยังมีเรื่องของทหารด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ทหารเอ่อที่ยี่สิบนายใช่ไหมครับที่
อืมอืม
เราเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วเราส่งกลับไปแล้วสองนาย
สองนายใช่
ทีนี้เนี่ยมันมีอีกสิบแปดนายนะฮะที่ยังอยู่ในการควบคุมตัวของไทยซึ่งตอนแรกเราเนี่ยกะจะส่งคืนทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับภายในอีกวันหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าพอทางเขมรนั่นแหละไปแถลงข่าวแล้วก็ไปบอกกับนานาชาติว่าไทยเนี่ยไม่เคารพสิทธิมนุษยชนกล่าวหาไทยต่างๆนานาเอ้าทีนี้เราก็เลย
ค่ะ อืม
งั้นเรายังไม่ส่งคืนนะ
ใช่แล้วก็
คือเราเราส่งคืนแค่สองคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ใช่ ใช่แล้วก็เนี่ยนะคะในการแถลงวันนี้มาลีก็ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยที่บอกว่าให้ไทยเนี่ยเร่งส่งทหารกัมพูชาสิบแปดนายที่ที่ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ตอนนี้นะกลับมานะคะแล้วก็ยังพูดเรื่องเรื่องเดิมเลยด้วยหลักสิทธิมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
อืม อืม
เอ่อเรื่องของการชี้แจงต่างๆโต้ตอบสื่อไทยต่างๆหลายประเด็นนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของทหารกัมพูชาที่ไทยเนี่ยนะคะควบคุมตัวไว้เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอเหมือนกันแล้วก็เป็นหลักฐานที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าสำนักข่าวเบอร์นามาของทางการมาเลเซียเนี่ยก็รายงานอ้างคำกล่าวของพลเอกโมฮัมหมัดนิซัมจาฟาซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะหัวหน้าทีมสังเกตการข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยนะคะซึ่ง รายงานว่าทหารกัมพูชาทุกคนที่อยู่ในการควบคุมของไทยได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีเห็นไหมอ่ะนี่นะคะเขาเป็นข่าวรายงานออกมาเลย
อืม เนี่ย คือ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียบอกว่าทหารกัมพูชาอยู่ในการควบคุมของไทยได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี
อืม
แล้วเจ๊มาลีเนี่ยกำลังจะบิดเบือนบอกว่าไทยเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศไทยเนี่ยเป็นคน
อืม
ทารุณกรรมทำให้ทหารเขมรเนี่ยเอาสองคนก่อนนะคนแรกบาดเจ็บที่แขน
อืม
เจ๊มาลีก็อ้างว่าไทยเป็นคนทำร้ายเขาแต่จริงๆแล้วบาดเจ็บที่แขนน่ะมันเกิดจากการสู้รบ
อืม อืม
กับอีกคนนึงที่มีอาการทางจิตเวชอันนั้นก็เกิดจากการสู้รบแล้วเขากลัวมากๆหวาดกลัวมากๆพูดง่ายๆจนเป็นบ้า
อืม อืม
แต่มาลีก็บอกว่าที่มีอาการทางจิตเวชขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกเราทารุณ
อืมซึ่งนอกจากประเด็นที่มาลีแถลงวันนี้นะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันที่เขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวเขาจะส่งจดหมายร้องสหประชาชาตินะให้สอบสวนกองทัพไทยนะที่ จับกุมทหารโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมกับทหารกัมพูชาสองนายที่ส่งกลับไปด้วยเมื่อวันก่อนแล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวทหารที่เหลืออีกสิบแปดคนเนี่ยนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ทาง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ย ก็ว่าอย่างนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เองนะคะกระทรวงต่างประเทศของไทยเนี่ยก็โต้กลับเลยออกแถลงการว่าไทยเนี่ยขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ปรากฏจากหนังสือจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือว่ากสมกัมพูชาถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติคือหนังสือของกสมกัมพูชาเนี่ยนะคะทางกระทรวงต่างประเทศเราบอกว่าให้ข้อมูลที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงฉะนั้นเนี่ยไทยเนี่ยขอชี้แจงข้อมูลเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะไล่เรียงมาหนึ่งในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงทั้งไทยและกัมพูชาบรรลุความเข้าใจร่วมกันในการหารือระหว่างรองนายกรักษาราชการแทนนายกไทยกับนายกกัมพูชาโดยมีนายกมาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกเมื่อวันที่
ใช่
ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่เมืองปุตราจายาโดยมีการหยุดยิงโดยทันทีมีผลบังคับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี หกแปด นี่แหละค่ะ อย่างไรก็ดีฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อกองกำลังกัมพูชาได้โจมตีไทยด้วยอาวุธปืนขนาดเล็กและระเบิดมือในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษและยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อไปจนถึงเช้าวันที่ สามสิบ กรกฎาคมกัมพูชาล้มเหลวในการปฏิบัติตามพันธกรณีในการเคารพข้อตกลงหยุดยิงโดยสุจริตไทยเอ่อสุจริตไทยสุจริตใจ แถลงการของกระทรวงต่างประเทศยังตอบโต้อีกด้วยนะคะว่าการควบคุมตัวทหารกัมพูชา ยี่สิบ นายเนี่ยเกิดขึ้นในระหว่างการสู้รบที่กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งผลจากการที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาตรการดังกล่าวดำเนินไปสอดคล้องกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและไม่อาจถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือกฎหมายระหว่างประเทศแต่อย่างใดซึ่งทหารกัมพูชาทั้ง ยี่สิบ นายที่ควบคุมตัวอยู่เนี่ยนะคะ ก็ย้ำว่าได้รับการดูแลด้วยความเคารพและก็เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย สองนายใช่ไหม นี่ก็กระทรวงต่างประเทศก็อธิบายว่าหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บอีกรายเนี่ยป่วยจิตเวชก็ส่งตัวกลับไปตามหลักมนุษยธรรมที่ระบุในอนุสัญญาเจนีวาและก็หลักกฎหมายระหว่างประเทศก็สอดคล้องกับหลักการหลักเกณฑ์และหน่วยแนวปฏิบัติด้านมนุษยธรรมที่มีมาโดยตลอดของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศนะคะซึ่งทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บหนึ่งรายข้างต้นเนี่ยบาดเจ็บที่แขนเกิดในระหว่างการสู้รบไม่ได้เกิดจากการทรมานโดยทางการไทยตามที่ถูกกล่าวหาอันนี้การกต.ก็ย้ำมาแบบนี้ทั้งนี้การ ทางการไทยนะคะก็มีการทำตรวจร่างกายและก็ดูแลรักษาเบื้องต้นกับทั้งสองรายกล่าวคือรายที่บาดเจ็บที่แขนและรายที่มีอาการทางจิตจากการสู้รบแล้วก็จัดทำข้อมูลผลการตรวจอย่างเป็นระบบเพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิงด้วย แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในโอกาสนี้ได้เชิญผู้แทนจาก ไอ ซี อาร์ ซี และสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า โอ เอช ซี เอช อาร์ เข้าเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวด้วยแล้วก็ตอบโต้กลับหมดเลยตอบโต้กลับประเด็นที่กสม
อืม
กัมพูชาได้กล่าวหาและก็พร้อมให้ความร่วมมือให้หน่วยงานองค์กรกลางเนี่ยนะเข้ามาตรวจสอบ
ครับ
เนี่ย
คือคือตอนนี้ความจริงมันเป็นที่ประจักษ์แล้วมันก็เริ่มปรากฏอยู่แล้วนะครับ
อืม
นี่เนี่ยเอาจริงๆนะคือนานาชาติเนี่ยเขาเห็นละโดยเฉพาะทูตทหารนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ทุกชาติรู้อยู่เต็มอก แต่วันนี้เขาก็อุตส่าห์เรียกว่าสงวนท่าทีให้เกียรติทั้งสองประเทศ เขาก็อุตส่าห์ไม่ไปบอกว่าอุ้ยกัมพูชาคุณโกหกนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของมารยาทด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยทางอะไรล่ะกัมพูชาเนี่ยก็ยังไม่หยุดที่จะโกหก
ค่ะ อืมอืม
ชาวโลกอ่ะโกหกประเทศต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะทูตทหารที่ตัวเองก็พาลงพื้นที่เหมือนกันเนี่ยนี่จะขนาดถึงขั้นสื่อทางการมาเลเซียสำนักข่าวเบอร์นามาอ้างอิงคำสัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเลยเขาบอกเลยทหารกัมพูชาที่ไทยควบคุมตัวเอาไว้ได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี มีให้ข้าวให้น้ำกินด้วย มีที่ไหนเราลองนึกย้อนกลับไปนะเจ๊มาลีต้องคิดด้วยนะครับเราต้องใช้สมองเยอะๆ ถ้าเป็นคนไทยเป็นทหารไทยถูกจับและอยู่ในความควบคุมของกัมพูชาคุณจะปฏิบัติต่อคนไทยทหารไทยแบบที่เราปฏิบัติต่อทหารกัมพูชาตามหลักสิทธิมนุษยชนน่ะหรือไม่ เห็นไหมนี่คือที่ผ่านมาไทยมีแต่ช่วยเหลือมีแต่ให้กัมพูชาตลอดนะครับ
อืม
นี่ก่อนหน้านี้วันสองวันที่แล้วนี่ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ที่พวกเสียมันไม่มีน้ำใจเนี่ย
เออ
โอ้ อยากจะพูดพูดแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมาอีกแล้ว
มาลีมาแล้ว
พูดแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วนะฮะ